สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาพูดคุยได้นะคะ นี่มาดูเด็กๆเล่นกันนะคะแม่ๆค่ะหลังจากน้ำเสร็จนะคะโอ้ยโอ้ยทำตาเหลือกด้วยน้องลุงอ่าจำไม่ได้เลยว่าใครเป็นใครเนี่ย สวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยมีมีแบบถีบขาด้วยนะคะ แม่แม่ค่ะโอ้พี่พอใจถีบน้องลุงด้วย ไหนเอ่ยไหนเอ่ย <laughs> ดูค่ะเล่นกันสนุกเลยนะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ย ดูสองสาวเล่นกันสนุกเลยนะคะแม่แม่ เอ้าเอ้าใครเป็นใครเอ่ย ใครเป็นใครเอ่ยนี่ ใครเป็นใคร จำไม่ได้เลย ไหนคนไหนน้องลุงคนไหนพี่พอใจลูก ไหนไหนอุ้ยนี่เหรอคะ นี่หนูเหรอลูก น้องลุงค่ะแม่ น้องลุงจ้า อ๋อไหน เล่นจนจำไม่ได้เลยเด็กอ้วน ดูค่ะ ดูความแตกต่างค่ะแม่แม่ค่ะ ดูเด็กอ้วนนะคะแม่แม่ <laughs> เด็กอ้วนนะคะดูเด็กอ้วนของเรานะคะแม่แม่อ้วนมากเลยนะคะ หนูกินนอนใช่ไหมลูก โอ้ยโอ้ยดูเล่นกันนะคะแม่แม่เล่นกันเบาๆนะคะสองสาวลูกเล่นกันเบาๆเด้อ พี่ก็ยอมที่ไหนน้องก็ไม่ยอมนะคะแม่แม่ค่ะ น้องก็ไม่ยอมยอมกันที่ไหนล่ะ เอาเอาคันคัน แม่จ๋าจำหนูได้ไหมคะ <laughs> แม่จำหนูได้หรือเปล่า ไหนจุ๊บจุ๊บหน่อยทำไงอุ้ยขอหน่อยแม่แม่ขอหน่อยอุ้ยดูขาขอค่ะแม่แม่ ดูขาขอนะคะแม่แม่ แม่จ๋าขอหน่อยหิวเลยจ้า แม่จ๋าขอหน่อยหิวแล้วจ้า <laughs> พยายามขอนะคะแม่แม่ค่ะโอ้ยลูกสาวใครเนาะน่ารักจังเลย ลูกสาวใครเนาะ น่าหงอยเลยแม่ไม่มีอะไรให้หนูกินเลยหนูงอนแล้วนะ ดูขางอนแล้วค่ะแม่แม่ งอนละงอนแม่แล้ว แม่ไม่เอาเอาอะไรให้หนูเลย เด็กอ้วน พี่พอใจไม่สนเลย ดูเด็กอ้วนของเรานะคะแม่แม่จ๋า เล่นกันเบาๆเด้อ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะแม่แม่ วันไหนเนาะพ่อจะพาหนูไปอาบน้ำมนต์อีกเนาะ หนูร้อนหนูอยากไปอาบน้ำมนต์แล้ว ใช่ไหมหมูลุง ใช่ไหมคะ ดูค่ะ พี่พอใจ ไหน คนหุ่นเล็ก หุ่นเล็กนะคะแม่แม่ รูปร่างเล็กนะคะพี่พอใจเนาะ ไหนลูก โอ้ยนั่งก่อนโอ้ยโอ้ยแม่จ๋านั่งก่อนนะคะแม่จ๋าโอ้ยเนาะ โอ้ยค่ะ <laughs> ภาพนี้น่ารักมากเลยค่ะแม่ นี่ นี่โอ้ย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 ดูพี่ดูพี่ โอ้ย อ้าวค่อมน้องแล้วขึ้นค่อมน้องแล้ว ได้โอกาสแล้ว <laughs> ห้ามลุกเลยพี่พอใจบอกลุกไม่ได้แล้ว ดูดูค่ะพี่ดูพี่เล่นนะคะแม่แม่ พี่พอใจก็จะเป็นเอ่อชอบเล่นแรงค่ะเล่นแรงๆน้องรุ่งก็จะเล่นเบาๆตามภาษานะคะแม่แม่ค่ะ ดูค่ะ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> มันเขี้ยวค่ะแม่แม่ค่ะมันเขี้ยวเนาะมันเขี้ยวเด็กอ้วนอ่ะอ้าวอ้าวอ้าวดูค่ะอุ้ย เฮ้ยดูค่ะแม่แม่ดูค่ะโอ้ย ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยทำตาเหลือกๆใส่ด้วยค่ะแม่แม่ งอนละตะป่องตะป่องแม่ไม่มีอะไรให้หนูกินงอนละ งอนละ ไหนยกมือขึ้นสิทำบ๊ายบายทำไง ยกมือขึ้นสิ อู้ยพยายามเอ้าเอ้า ไปยืนสองขาไม่ได้ติดโซ่ค่ะแม่จ๋า โอ้ย ระวังด้วยนะพี่พอใจระวังขาหลังหนูด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังขากันนะคะเบาๆเด้อระวังขากันนะคะเล่นเบาๆนะลูกเล่นกันดูดูดูพี่พอใจลูกอุ้ย พี่ตัวใหญ่นะคะ พี่ไม่กล้าทับน้องถ้าน้องทับพี่เอ่อ น้องไม่กล้าทับพี่นะคะต้องให้พี่นะนอนทับน้องได้นะคะเพราะพี่ตัวเล็กนะคะ อ่านอนเลยค่ะนอนเลยอ้าวอ้าวระวังนะ อุ้ยได้ไหมเอาอุ๊บขยับหนึ่ง สอง อ๋อได้อยู่นะคะ นึกว่ามีสามด้วยเนอะน้องรุ่ง ท่านี้ที่หนึ่งเอ้าทางนี้ได้ไหมเอ่ย อ่ะพี่พอพี่พอใจช่วย โอ้ยเสียงใครเอ่ยนี่ เสียงใครเอ้า อ้าว อ้าว ดูดูค่ะพี่พอใจเล่นจะเล่นแรงค่ะแม่ นี่นะคะ โอ้ยใครเอ่ยเนี่ยใครเอ่ย เล่นเบาๆเด้อ ระวังด้วยนะพี่พอใจคะพี่พอใจน่ะ แม่บ่นอยู่ได้ใช่ไหม โอ้ยมีการยกขาใส่น้องด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ ยกขาเหยียบพุงน้องนะคะเมื่อกี้ อุ้ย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 ดูทำตาเสร็จเลยนะเอ้ย นี่ นี่อ้าว อ้าว อ้าว พี่พอใจหลบเออน้องรุ่งหลบให้พี่อ้าว มากันทั้งคู่นะคะแม่แม่ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อ โอ้ยโอ้ยดูค่ะไม่ยอมกันเลยนะคะแม่แม่ค่ะเล่นแล้วก็ไม่ยอมกันค่ะดูดูดูพี่พอใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย พ่อพ่อ พี่พอใจเล่นเบาๆลูกพี่พอใจลูกเออ พี่พอใจดูดูค่ะแม่แม่โอ้ยเล่นกันเบาๆดูขาค่ะแม่แม่โอ้ยไม่ยอมกันเลยนะแม่แม่ดูดูค่ะ โอ้ยอะไรกันเนาะนี่ ไม่มีใครยอมใครเลยนะแม่แม่ค่ะโอ้ย โอ้ยดูค่ะ ดูดูดูเหยียบขาน้องพี่พอใจไม่เอาที่เหยียบขาน้องทำไมอ่ะโอ้โหเอาเอาชกโอ้คู่คู่โอ้ยเข้าถูกคู่ไหมคะแม่แม่เอาเอาโอ้ยไม่ยอมกันเลยแม่แม่ โอ้ย อ๋อ อ่ะดูค่ะดูค่ะแม่แม่จ๋า มีใครยอมใครเลยนะคะแม่แม่จ๋า โอ้ย โอ้ย อือหือ เอา ต่างคนต่างเล่นแล้ว โอ้ย น้องรุ่งอันดูพี่พอใจเล่นบ้านนะคะแม่แม่ค่ะ แป๊บเดียวเล่นแรงนะคะพี่พอใจจะชอบเล่นแรงนะคะแม่แม่จ๋า เสียงอะไรเอ่ยนิ่งได้ยินเสียงค่ะแม่แม่ค่ะเสียงนกเนาะ เสียงอะไร นิ่งฟังนะคะแม่แม่ นิ่งฟังเสียงนกอยู่บนหลังคานะคะ พี่พอใจนี่นิ่งเลยนะคะแม่แม่ นกเยอะนะคะแม่แม่ค่ะ นกบินเต็มเลยนะคะ นี่นะคะดูพี่กับน้องนะคะแม่แม่ค่ะ ใครเอ่ยง่วงนอนหรือเปล่าคะง่วงไหมคะลูก ง่วงไหมคะง่วงก็นอนเลยเด้อลม ลมเย็นสบายแล้วนอนเลย ลมเย็นสบายและนอนเลยนะคะ เด็กๆ นอนไม่เอ่ยยืนนิ่งกันเลยนะคะ นอนไหมคะ นิ่งกันเลย นิ่งกันเลย อ่า ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรอชมคลิปความน่ารักของน้องรุ่งพี่พอใจ รุ่งฟ้าพี่พอใจในครั้งต่อๆไปนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ